เข้าเซเว่นไหมไม่เข้าแต่เชียงไปแล้วนะ ไม่ใช่หรอกไป ไปนู่นเลย ไหน ไม่ได้ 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 อันนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่เอา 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 ไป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  ไปเร็ว ไปเอาไม่ได้หรอก เออไม่ได้ no ไปเร็วไม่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  ไม่ ไม่ no ไม่ได้ยายตีนะ ยายไม่ให้นะ ไม่ ไม่ no ไม่ได้ ไม่เอาหรอกยายบอกว่าที่บ้านมีเยอะแยะแล้วเอาไปยายจะไม่เอายายไม่เหงี่ยยีนะ ไป ไปนู่น ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไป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  ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ได้ยายตีนะอันนี้ก็ไม่ให้ ไม่เอาลูกอมไป ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่เอา no ไปเลย ไม่ ยีทำไมต้องเดินอ้อมแต่ตรงนี้ฮะ